สวัสดีครับผมนี่คือรายการ petกับpeth นะวันนี้นะพี่เพชรเรียวๆเลย อี พี นี้หมาดๆเลยคือพี่เลี้ยงยายของพี่เพชรนะเขาเก็บนกได้ครับนกตกออกจากรังเป็นลูกนกนะตัวสีดำเดี๋ยวพี่เพชรให้ดู นะครับนี่นะครับพี่เพชรไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรอะนะเออพี่เลี้ยงยายของพี่เพชรนะครับเขาก็เก็บมาแล้วก็เอากล้วยเอาข้าวน้ำ มาใส่ไว้ให้แต่พี่เพชรเชื่อว่าน้องยังกินไม่ได้น่าจะต้องป้อนด้วยสลิง ถ้าพี่เพชรดูแล้วน้องน้องยังตื่นอยู่นะครับเดี๋ยว พี่เพชรจะ รีบขับรถนะไปซื้อของมาให้น้องนะครับร้านแถวบ้านพี่เพชรน่าจะเปิดอยู่ นะพี่เพชรเพิ่งออกกะมาเลยเพิ่งออกจากกลางคืนมาเลย โอเคก็เดี๋ยวพี่เพชรจะลองเลี้ยงดูนะครับจะช่วยน้องนะปีกยังไม่ขึ้นเลยพี่เพชรไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวพี่เพชรรีบไปก่อนเดี๋ยวน้องไม่รอดไปดูครับว่าพี่เพชรจะซื้ออะไรบ้างครับพี่เพชรกลับมาแล้วนะครับก็ พี่เพชรไปถามร้านมานะครับเลี้ยงลูกนกตกจากรังต้องใช้อะไรบ้าง เขาไม่พูดอะไรมากเลยก็หยิบ อาหารนกมาให้พี่เพชรนะครับเขาบอกว่าเป็นนกกวักลูกนกกวักนะครับ เขาบอกอาหารก็แช่ให้มันนิ่มนะแล้วก็ใช้ faucet หรือแหนบก็ได้คีบบ้านพี่เพชรมี faucet ก็เดี๋ยวรอให้อาหารนิ่มสักแป๊บหนึ่งนะครับเขาบอกว่าป้อนสี่มื้อนะครับต้องดูตรงหน้าอกด้วยว่าหน้าอกเป็นยังไงตอนนี้น้องร้อง หิวข้าวนะครับน่าจะหิว เพราะว่าคนที่ร้านอ่ะเขาถามว่าอาหารที่ตั้งไว้มันกินไหมน้องกินไหมนะครับก็ไม่กินก็เลยให้อาหารมาพี่เพชรถามว่าแค่นี้แหละครับ เขาบอกใช่แค่นี้แหละครับ <laughs> ก็โอเคนะครับก็อย่างน้อยก็มีทางรอดอยู่โอเคเดี๋ยวรอให้ อาหารนิ่มสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าน้องจะกินหรือเปล่า กินไหมลูกเออกินแล้วโอ้ยกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วอ่า กินแล้วกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้วครับ แต่ว่าเม็ดมันยังแข็งหรือเปล่า โอ้โอ้กัดเข้าไหมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกินแล้วเม็ดโอ้เม็ดมันยังแข็งอยู่นะครับเม็ดมันยังแข็งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่เม็ดนิ่มเม็ดนิ่มเม็ดนิ่มลูก อ่าเม็ดนิ่มกินเลยเออกินแล้วกินแล้วโอ้กินแล้วครับน้องๆ โอ้อ่ะกินนี่กินนี่น้องกินโอ้เมื่อกี้พี่ ตกกระจายมากคือคงหิวนะครับกินแล้วก็ คงหลุดมือครับอ่ะ รอแป๊บนึง อ่าโอเคเอ้ยกินแล้วครับกินแล้ว นี่น้องกินแล้วครับหมดแล้วนะหนึ่งเม็ด อ่าพี่เพชรไม่รู้ต้องป้อนกี่เม็ดอ่ะก็ให้พี่เพชรใส่แค่น้ำไว้สี่ห้าเม็ดก็เดี๋ยวรอให้มันนิ่ม หูเชื่องมากเหมือนที่พี่เพชรบอกไปนะเป็นลูกป้อนไม่ได้เชื่องแบบนี้นะครับหรือว่ามองไม่เห็นนะเมื่อกี้เขากินนะแม่นะไอ้ไหมลูกหรือชอบเม็ดใหญ่ไม่ชอบเม็ดเล็กน้องๆหรือว่าจะอิ่มแล้วครับเพราะเสียงเงียบแล้วกินไปประมาณเม็ดเม็ดครึ่งเงียบกิ๊บเมื่อกี้คือกินไปเม็ดแรกตกมือตอนแรกป้อนไปแล้วเม็ดหนึ่ง นะครับกินไม่หมด แล้วก็ พออีกเม็ดหนึ่งเมื่อกี้กินหมดนะโอเคน่าจะอิ่มแล้วไหนดูตรงหน้าอกสิลูกแน่ เงียบเลย ที่ร้องนี่แสดงว่าหิวใช่ไหมเนี่ย พี่เพชรไม่เคยเลี้ยงนกนะ นี่ครั้งแรกนะพี่เพชรเคยคิดจะเลี้ยงรอบหนึ่ง ก็ตกออกจากรังเงี้ยพี่เพชรไม่เคยซื้อมาเลี้ยงหรอกรอบที่แล้วนกเป็ดน้ำ พ่อพี่เพชรเอาไปให้ป้าข้างบ้านเลี้ยง <laughs> อย่างขำ นะครับ รอบนี้พี่เพชรกำชับเลย ว่า ขอเลี้ยงเอง นะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่เพชรจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดี ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าอยากให้น้องลูกนกกวักตัวเนี้ยชื่ออะไร อึ๊บเดี๋ยวพี่เพชรให้ดูอีกมุมนึงโอ้ยขี้อาย หลบกล้องแล้วด้วยครับ หลังจากที่พี่เพชรป้อน อาหารเสร็จแล้วนะ ก็ร้องบ้างป้อนบ้างกินบ้างไม่กินบ้างนะครับ นี่น้องก็พี่เพชรก็ให้น้องใส่ลงตะกร้าแล้วน่าจะใกล้จะหลับแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้พี่เพชร เห็นเขาหาวนะครับ พี่เพชรก็เอาน้ำ ใส่ไว้ให้นะครับ แต่อาหารเดี๋ยวพี่เพชรก็จะป้อนอีกทีนึงก็ห้าโมงน่าจะประมาณนี้ ตอนนี้สามโมงครึ่งน่าจะประมาณห้าโมง แต่คนเลี้ยงก็บอกว่าไม่ต้องป้อนน้ำใส่สลิงนะครับ เพราะว่าน้องได้รับน้ำผ่านอาหาร นะครับผมไอ้หลับหรือเปล่า อ่าหลับ หลับแล้วล่ะ <laughs> น่าจะหลับแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวพี่เพชรจะให้น้องนะครับ พักผ่อนก่อนนะ ดูสิครับน้องๆ ดู ช่วงฤดูร้อนนะครับ นกเนี่ย จากที่ไหนไม่รู้นะครับ จะมาอยู่บ้านพี่เพชรเต็มไปหมดเลย เหมือนที่พักนกยังไงไม่รู้ มียันนกกระยางนะครับ ไม่น่าลูกของนกกวักนะครับ ถึงตกจากรัง นะ อันนี้น่าเป็น นกเขานะครับ น่าเป็นนกเขา มีทั้งสีขาวสีดำตาแดง คอแถบ มีหมดครับ เนี่ยมาอีกแล้ว นะ อันนี้พี่เพชรถ่ายดูเฉยๆนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูลูกนกกันครับ ตอนนี้พี่เพชรยังไม่ได้นอนเลยนะครับ พอแบบว่าหยุดร้องปุ๊บหลับแป๊บเดียวนะฮะ ตื่นมาร้องแล้วหิวแล้วครับ อ่ะ มาป้อน นี่เมื่อกี้พี่เพชร ใช้ แหนบป้อนนะ ไม่เฟี้ยว พี่เพชรเลยใช้แบบนี้ให้น้องจิกดู ดูแล้วน้องจะจิกไหม อ้าวจิก <laughs> กินเฉย อ่าโอเค พี่เพชรก็แช่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ เห็นถาดเขียงนี่ไม่ใช่อะไรนะ พอพี่เพชรเอามาหั่นข้าวให้หมูตุ๋นหมาบ้านพี่เพชรเอง เก็บเกือบไม่ทันนะครับ ลูกนกกวักตัวนี้ เพราะว่าหมาพี่เพชรจะกระโจนนี่นะครับ พอน้องร้องเราก็ต้องให้กินเหมือนเด็กทารกอะครับ หลับแป๊บเดียว แล้วก็พอตื่นมาก็หิว อ่ะลูก กินได้เรื่อยๆครับ พี่เพชรกล่าวว่าห้าโมงจะป้อน นี่ยังไม่ถึงห้าโมงครับ เพิ่งสี่โมง <laughs> นกบ้านพี่เพชรเยอะมากครับผม ที่แบบว่ามาอยู่บ้านพี่เพชรนะ เหมือนช่วงหน้าร้อนนะครับ มันจะบินมาจากไหนไม่รู้ แล้วก็บางทีก็ทิ้งลูกไว้ ตกรังบ้างอะไรบ้าง ไม่กินอ่ะกินอยู่ โอเค ถ้าน้องๆนะครับ เก็บนกที่ตกจากรังได้นะครับ ถ้าน้องเขากินอย่างเงี้ย เขามีโอกาสรอดนะครับ พี่เพชรถ่ายคลิปให้น้องๆดูเนี่ย พี่เพชรไม่รู้นะว่าพี่เพชรจะเลี้ยงรอดหรือเปล่านะ แต่ก็โพสต์ลงเฟซแล้วสมาชิกใหม่ โอเคครับน้องๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และเขียนคอมเมนต์ให้พี่เพชรด้วยนะครับ ว่าจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร พี่เพชรจะทำอะไร เดี๋ยวลองมาดูกันต่อครับ อาจจะเป็นการอัปเดตน้องนกที่ตกรังตัวนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ